ถ้าเราไม่มีเงินแม้กระทั่งซื้อขนมปังกิน แล้วมีคนมาบอกว่าไม่มีเงินซื้อขนมปังก็ไปซื้อเค้กกินสิ อาจารย์จะรู้สึกยังไง
เหมือนโดนบูลลี่ปะ
ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล่าที่โด่งดังในยุคปฏิวัติฝรั่งเศส เรื่องก็คือตอนนั้นนะคะจะเป็นกษัตริย์หลุยที่ สิบหก แล้วก็พระมเหสีมารีอองตัวเนตเนี่ยเขาถูกกล่าวหา แล้วก็โดนโค่นล้มบัลลังก์ออกไป ด้วยที่ว่ามารีอองตัวเนตเนี่ยพูดว่าคุณไม่มีเงินซื้อขนมปัง คุณก็กินเค้กสิ Let's buy cake ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้พอประชาชนเขารับรู้แล้วรู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกนะ เอ้า ก็เราไม่มีเงินซื้อขนมปังกิน แต่ทำไมคุณมาบอกให้เราซื้ออะไรที่แพงกว่านั้นล่ะ
อืม
เขาก็เลยเป็นปัจจัยหลักในการที่ประชาชนลุกฮือขึ้นมา แล้วก็โค่นล้มระบบกษัตริย์ของทางฝรั่งเศส ทีนี้ค่ะ เมื่อเรากลับมาค่ะ จริงๆนะตอนนั้นอ่ะ มันไม่ใช่เค้กหรอก มันจะชื่อว่า brioche ซึ่ง brioche เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆขนมปังเนยที่มีราคาแพงมาก ซึ่งประชาชนตอนนั้นเขาบอกว่ามันเป็นช่วงข้าวยากหมากแพง เป็นช่วงที่แบบว่าค่อนข้างยากจนของฝรั่งเศส แต่ว่ากษัตริย์อยู่ในราชวังใช้ชีวิตหรูหราในราชวังแวร์ซาย แล้วมันเหมือนคนละขั้ว แล้วพอมาเจออย่างนี้แล้วอะค่ะ เขาก็เลยยิ่งรู้สึกว่า เอ้าแล้วเราจะเชิดชูคุณเพื่ออะไรในเมื่อคุณยังไม่เห็นความลำบากของเราเลย อันนี้มันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งในการโค่นล้มกษัตริย์ แต่ว่านักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่อะค่ะ เขาบอกว่าคำพูดนี้จริงๆอะมันเป็นคำพูดที่เอามายัดใส่ปากของมารีอองตัวเนตจริงๆแล้วอาจจะไม่เคยเกิดขึ้น แต่มันเป็นแผนการหนึ่งที่ยัดใส่ปากว่าราชวงศ์พูดแบบนี้ไม่ได้อินกับประชาชนมากเกินไป ก็เลยเป็นเหตุผลว่าสมเหตุสมผลในการโค่นล้มลงไป ทีนี้พอเรากลับมาค่ะ ในปี หนึ่งเจ็ดแปดเก้า เนี่ยมันจะเกิดการปฏิวัติฝรั่งเศสเกิดขึ้น แล้วหลังจากนั้นนะคะหลุยที่สิบหกเนี่ยเขาหนี มีการหนีออกนอกประเทศเพื่อที่จะไปพึ่งกับกษัตริย์ประเทศอื่น แต่ว่าโดนประชาชนแล้วก็ทหารตอนนั้นนะคะจับกลับมาได้ พอจับกลับมาได้อะค่ะ ก็เลยมีการตัดสินว่าโอเคต้องประหาร แล้วก็หลุยที่สิบหกเนี่ยโดนกิโยตินประหารเป็นกษัตริย์องค์แรก หลังจากนั้นมารีอองตัวเนตก็โดนประหารในปีเดียวกันกับหลุยที่สิบหกเหมือนกันก็คือ หนึ่งเจ็ดเก้าสาม แล้วก็ตอนที่มารีอองตัวเนตขึ้นไปโดนประหารนะคะ เขาเป็นคนที่ใส่ชุดสีขาว แล้วก็เขาดันไปเหยียบเท้าของคนที่ฆ่าค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าขอโทษนะที่เหยียบเท้าฉันไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งอันนี้หมายความว่ายังไงต้องลองตีความกันดูจารย์จะไปเรียนกันยาแล้วค่ะ ไอเอลไม่ถึงสักที สอบเท่าไหร่ก็ไม่ได้ ทำไงได้บ้างอะคะ
ที่ บี เอ ซี ครับ British Academic Center เราทำหลักสูตร Joint Master Program ไม่ใช้ ไอ เอล ที เอลส์ เรียนปอโทต่างประเทศที่ประเทศอังกฤษและนิวซีแลนด์ เราทำมาแล้ว สิบ ปี มีทั้งหมด ยี่สิบห้า รุ่น นักเรียน alumni กว่าพันคน หลักสูตรนี้นะครับ Joint Master เรียนปอโทที่ไทยก่อนเพียงสาม
Wow.
เดือนเท่านั้น สี่ วิชา พอเสร็จปั๊บ transfer credit ไปที่มหาลัยที่ประเทศอังกฤษและนิวซีแลนด์อีก แปดถึงเก้า เดือนจบที่สำคัญย้ำนะครับ ไม่ใช้ ไอ เอล ที เอลส์ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเป็นกลุ่มมันอุ่นใจกว่าสมัครเลยครับ
เยี่ยม
แล้วหน่อยที่อยากฟัง